สวัสดีครับ วันนี้ทาง Tn ก็พามาชมอัปเดตบ่อปลาบ้านลูกค้านะครับ ขนาดประมาณ สิบถึงสิบสอง ตัน รวมกรองหลักนะครับ บ่อนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาน้ำไม่ใสเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อกรองมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ทางเราก็ได้ทำการ modify ปรับแก้ระบบกรองใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยการเพิ่ม Tn Drum Filter ไป หนึ่ง เครื่อง นะครับ แล้วก็เพิ่มชุด Tn Overflow นะครับ ล้นน้ำบ่อปลาอัตโนมัติไปให้อีก หนึ่ง ชุด นะครับ ระบบปั๊ม แรงดันถังพักน้ำเราติดตั้งให้เสร็จสรรพนะครับ แล้วก็ปรับแก้เพิ่มวัสดุกรองใหม่ทั้งหมดนะครับ สังเกตดูคุณภาพน้ำหลังจากติดตั้งมาได้ประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ จากน้ำขุ่นมองไม่เห็นพื้นบ่อตอนนี้ใสปิ๊งเลยนะครับ ผิวน้ำเงาสวยไม่มีฟอง ให้ดูมุมนี้กันบ้าง นะครับ อ่า เป็นไงครับ วันนี้ก็เอามาอัปเดตบ่อสวยๆ ให้ชมเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ